เอากันแล้วครับยินดีต้อนรับกันอีกครั้งใน Nyanta Channel นะครับและอยู่ในเกม Honkai Impact ทรี ในบทเนื้อเรื่องกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้อัดเนื้อเรื่องมาเป็นเวลานานมาก ซึ่งผมติดเกมอะไรก็คงคงก็คงเดาไม่ยากเลย โอ้ช่วงนี้ผมก็คงอาจจะไปอัดอีกเกมหนึ่งสักระยะหนึ่งก็เลยมาไม่ได้มาทำเนื้อเรื่องเลย แต่ก็ไม่มีใครสนใจกับเนื้อเรื่องเยอะหรอกมั้ง เฮ้ยแต่ยังไงเราก็ต้องทำนะ เพราะว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราจะทำเนื้อเรื่องให้ถึงที่สุด ละลายลงสู่พื้นโลกนะในเรื่องเกี่ยวกับน้ำแข็งนะ จากงวดที่แล้ว มาดู quest ก่อนเลยดีกว่า โอ้โห ชายหนุ่มไอ ขาดอากาศหายใจ เจ็บปวดอ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง รู้สึกว่าร่างกายเป็นเหมือนกิ่งไม้ ที่แห้งเหี่ยวที่ถูกฝังอยู่ในใต้พื้นดินที่แห้งเกรียม ร่างกายไม่สามารถขยับได้ ในความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งนี้ ชายหนุ่มสัมผัสได้ถึงแสงบางอย่าง
このまま終わるのか。
แต่เขาไม่ยอมแพ้ และพยายามขยับมือทั้งสองข้างของตัวเองในความมืดนั้น ปลายนิ้วของเขาสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นและความแห้งแล้ง เพราะสิ่งเดียวที่ตอบสนองเขาก็คือก้อนกรวดเล็กๆที่กระจายอยู่ทั่วใบหน้าของเขา หลังจากใช้แรงทั้งหมดที่มีในที่สุดเขาก็ยอมรับความจริง ดวงตาที่สิ้นหวังนั้นค่อยๆปิดลง แต่ในทันใดนั้นก็มีเสียงเสียดสีอะไรบางอย่างดังขึ้น
幻聴か。
เสียงนั้นค่อยๆชัดเจนมากขึ้น เขาใช้แรงที่เหลืออยู่เปิดตาขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้แสงสว่างในที่ที่ไกลออกไปก็สาดส่องผ่านช่อง มาสะท้อนที่ตาของเขา หลังเสียงตะโกนดังขึ้น ก้อนหินที่มีน้ำหนักมหาศาล ก็ถูกดันออกไป
よかった。生きているんですね。本当によかった。
เฮ้ย เสียงทำไมคุ้นๆจังวะ
待ってて、今助けますから。
นี่เรียกว่าเด็กสาวเหรอเนี่ย เขามองเจ้าของเสียงนั้นหน้าตาเธอดูเหมือนเป็นกังวล แต่ในความกังวลนั้นก็มีความใจดีปนอยู่ด้วย เด็กสาวคนนั้นพยายามเลื่อนก้อนหินออกและ โลกของชายหนุ่มในตอนนั้นค่อยๆสว่างขึ้นอีกครั้ง
た、助けてくれ。
เสียงของเขาแผ่วเบา แต่เหมือนมีแรงบางอย่างมาดึง ที่มือที่สั่นเทาของเขา
安心して、絶対に助けますから。諦めないで。手を。
สัมผัสที่อบอุ่นส่งผ่าน มาจากมือของเธอ
頑張って。
あともう少し。
โอ้โห เขามองเห็นเธอยิ้ม แสงแดดส่องประกายในออร่าให้แก่เธอ สิ่งที่ชายหนุ่มเห็นในตอนนี้เป็นเหมือนกับภาพวาดอันสวยงามที่ค่อยๆถูกคลี่ออก
ありがとう。
แสงสว่างสาดส่องแรงขึ้น ภาพที่ชายหนุ่มเห็นเริ่มพร่ามัว รอยยิ้มของหญิงสาวก็ค่อยๆบิดเบี้ยวไป โลกค่อยๆสงบลง และสุดท้ายเสียงทั้งหมดก็เงียบไป เหลือเพียงไว้แต่เสียงร้องเรียกที่ดังมาแต่ไกล
ねえ、起きて、起きてください。お願い、死なないで。お願いだから、起きてってば。
กลับมาที่ปัจจุบันเขามองไปที่แฮชเชอร์ที่อยู่ข้างๆเขา เธอดูสงบและใบหน้าที่สวยงามภายใต้ผ้าคลุมนี้ก็ยังเหมือนแอนนาคนเดิมไม่เปลี่ยน ยังสวยงามเหมือนกับในความทรงจำเสมอ เพียงแต่ตอนนี้สายตาของแฮชเชอร์นั้นช่างดูไร้เดียงสาเหมือนเด็ก ดูว่างเปล่า และยังคงไม่มีแววตาของความเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
アナ、安心しろ。必ず君を助ける。ああ、絶対に君をここから連れ出す。
โอ้ สุดยอด ที่แนวป้องกันด้านนอกของเกาะคอรัล ทีมดาบอมตะกำลังประสบกับพายุหิมะที่รุนแรง
これは。
副隊長、先ほどの寒波衝撃はサンゴ島の中心エリアで発生したものです。爆発した瞬間の崩壊エネルギーは凄まじいものであったことが確認できております。今、サンゴ島全域が凍ってます。きっと律者の力です。隊長は大丈夫でしょうか。副隊長、私たちはどうすればいいんですか。隊長の支援に向かった方がいいのでしょうか。
ลิต้ามองไปยังศูนย์กลางของเมือง และในหมอกไอเย็นนั้น ปีศาจ Honkai ก็ค่อยๆปรากฏตัวขึ้น
私たちには私たちの使命があります。デュランダル様が私たちに与えた命令は防衛線を守ることです。今私たちにできることはデュランダル様を信じ、彼女の後ろ盾になること。
เอาล่ะ เป็นเกราะอันแข็งแกร่งนะฮะ ต้องต้านเอาไว้ให้ได้นะ
不朽なる刃、崩壊迎撃準備。
かしこまりました。
いや、えー、いや、いや、はあ、いや、いや、いや、はあ、えー、お目覚めよ、競争の主よ。総員警戒してください。災害現場に到着した。お目覚めよ、競争の主よ。お目覚めよ、競争の主よ。
เรียบร้อย
副隊長、崩壊獣は全滅。皆さん、お疲れ様でした。
หลังจากปีศาจ Honkai หายไป พายุหิมะก็ค่อยๆหยุดลง ริต้าจ้องมองไปยังอาคารสูงที่อยู่ไกลออกไป แววตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่สามารถปิดบังได้
デュランダル様。
おかしいです。崩壊獣は全て消滅しましたが、周りの崩壊エネルギーはまだ上昇してます。
เอทิเวียตรวจสอบสนามรบและได้เจอคำตอบอย่างรวดเร็ว ในจุดที่พายุหิมะสงบนั้นมีร่างของสองคนเดินออกมาอย่างช้าๆ พวกเขาเดินอย่างช้าๆและระมัดระวัง ราวกับที่ใต้ฝ่าเท้ามีแผ่นน้ำแข็งบางๆ เหมือนกับสนามรบที่ถูกแช่แข็งอยู่ในตอนนี้
どうやらここが天命の防衛線か。
氷の律者。
どうして、どうして律者がここに。副隊長、どうしましょう。
การปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันของแฮชเชอร์ทำให้เหล่าวาคิเรียตื่นตระหนกอยู่ไม่น้อย แต่จำนวนคนมากก็เลือกที่จะดึงสติกลับมาและรวมตัวที่ริต้าอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราก็มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือต้องทำ
全員、対律者作戦準備。
どけ。デュランダルとライデン・メイは失敗した。お前も俺たちを止められない。
申し訳ございませんが、律者をこの島から出すわけにはいきません。
黙れ。アナは律者じゃない。彼女は人間だ。アナ、そうだろ。
เสียงของเฮเชอร์นั้นช่างคลุมเครือเหลือเกิน เหมือนกับเสียงคำรามของปีศาจเสียจริง ริต้ากำอาวุธในมือไว้แน่น ดาบอมตะที่อยู่ใต้การควบคุมของเธอ ต่างเล็งอาวุธไปที่เฮเชอร์
これ以上言っても無駄のようですね。
いいだろう。では、望むままに。
ไอ้เหี้ย
皆さん。
あとはお前一人だけだ。無駄なあがきはやめ。
私一人でも止めてみせます。
น้ำแข็งเจอกับน้ำแข็งเหรอไม่น่าไหวมั้งไอ้เหี้ยลำบากสุดๆไปเลย
お目覚めを、表層の主よ。
終わったな。
まだ、まだです。
ในคลื่นความเย็นนั้น ริต้าค่อยๆสูญเสียความอบอุ่นอย่างต่อเนื่อง การโจมตีเป็นไปได้อย่างยากลำบาก แฮชเชอร์ที่ควบคุมพลังน้ำแข็งได้ นี่คือศัตรูตัวร้ายของชุดสูทจริงๆ แต่เธอถอยไม่ได้ เพราะมันคือหน้าที่และความรับผิดชอบของเธอที่จะสร้างและป้องกันสุดท้ายในสนามสนามรบแห่งนี้ได้
お前の相手をする時間などない。今すぐどくんだ。
絶対に通しません。
ชุดสูทต่อต้านพระเจ้าออกตัวเต็มกำลังเพื่อพยุงให้เธอยืนขึ้น และในทันใดนั้นก็มีคลื่นความเย็นที่รุนแรงพัดผ่านเข้ามา
すまない。
อ้าวเรียบร้อย ในเวลาเดียวกันที่กลางเมืองของเกาะคอรัล ที่ตรงโขดหินน้ำแข็งนั้น มีแสงไฟสีแดงปรากฏขึ้นด้วย เกราะที่เกิดจากการก่อตัวสนามแม่เหล็กที่มีความหนาแน่นสูงค่อยๆเปิดขึ้นโดยมีเมย์เป็นจุดศูนย์กลางเพราะเกราะนี้จะคุ้มกันและแยกโดนัลกับเธอออกจากคลื่นความเย็นนี้ เมย์ควบคุมพลังเฮเชอร์ให้อยู่ที่อยู่มือเธอเพื่อคอยประคองโลกแห่งแม่เหล็กไฟฟ้านี้หน้าต่างเธอกลับมาเป็นปกติชั่วคราวและเพราะสาเหตุอันนี้
デュランダルさん、大丈夫ですか？
平気です。そちらは、その姿。
氷の律者はまだ自身の力に慣れていないようです。ですが、フクロウと律者は先ほどの攻撃に乗じてここ律者の力がここ一帯を絶対零度の死地にしています。私が
ええ、わかり。
影分身、春戦。先陣一つ、切る。影分身、春戦。ここなら安全ですね。
無事のようだな。
เลเว่นโผล่เข้ามาที่ตรงหน้าของทั้งสองคน แต่ดูไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะความหนาวหรือเพราะสารพิษกันแน่ที่ทำใบหน้าของเธอขาวซีดแบบนั้น
すまない。さっきの寒波のせいで道が塞がっていた。内部の気温も低く、支援することができなかった。
大丈夫。そっちは平気？
問題ない。フクロウと律者は何があった？
เมย์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
なるほど。まさか、あいつにそんな過去があったとはな。それで、どうするつもりだ？
こうなった以上、彼らを早々に見つけ出すしかないわ。
だが、黄泉の杖がない今、見つけても何もできないだろう。律者を捕まえるには、それが必要なんだからな。何にせよ、ジャッカルが悪い。あいつがもっと用意してくれていれば、こんな面倒にもならなかった。サンゴ島の通信は崩壊のせいで途絶えている。あいつに連絡するには、一時撤退するしかないだろう。
撤退？いいえ、撤退はできない。撤退にかかる時間は決して少なくないわ。その間にも崩壊は拡散し続け、命を奪い続ける。それに。
เมย์ไม่ได้พูดอะไรต่อ ทั้งสองคนมองหน้ากันโดยที่ไม่ต้องพูดอะไร แต่เรเว่นรู้สึก สิ่งที่เธอต้องการจะพูดคืออะไร เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเลือกยอมแพ้ สงครามกวาดล้างแฮชเชอร์น้ำแข็งก็จะยิ่งยาวนานมากขึ้นยิ่งขึ้น และแบบนี้ฝ่ายที่สามก็จะมีเวลามากพอในการเตรียมกองกำลัง และสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดก็คือยานไฮเปอร์เรียนของแอฟฟี่เอเดฟี่จะต้องเข้าร่วมในการต่อสู้ด้วย และพอถึงตอนนั้นเด็กคนนั้นก็ต้องถูกดึงเข้ามาร่วมด้วยแน่นอน
撤退は認めない。
じゃあ、どうすればいい？
เมย์ครุ่นคิดสักครู่แล้วตอบอย่างรวดไปอย่างรวดเร็ว
渡りガラス、黄泉の杖の残骸を見つけてきて。
残骸？
まだ方法があるかもしれない。
わかった。お前を信じるとしよう。
それまで私は律者を止める。どんな方法を使ってでも。
เรเว่นพยักหน้าแล้วหันตัวไปร่างของเธอหายไปอย่างรวดเร็ว
話は終わりましたか？
ええ、行きましょう。
今、律者の行方は分かりませんが、彼らがサンゴ島を出ようとするなら、バルキリーたちの防衛線を突破しなければ。律者がここを出てしまう前に、私は彼女たちと合流します。ライデン・メイさん、今回は迷わないでください。
もちろんです。
ร่องรอยของหิมะเริ่มแพร่กระจายไปยังเขตนอกเมืองแล้ว ผลึกน้ำแข็งที่เยือกเย็นก่อตัวกันเป็นถนนน้ำแข็ง
律者の反応はまだこの島の中。そう遠くへは行っていないはず。この先はバルキリーたちが敷いた防衛線ですね。急ぎましょう。
私の番ですね。こちら、栄光よ、私と共にあれ。
戦勝の一撃。あれはバルキリーたち。
เฮ้ย เดี๋ยว ที่ปลายทางของถนนมีเหล่าวาคิเรียล้มลงกับพื้น แม้พวกเธอจะไม่เป็นอะไรอันตรายถึงชีวิต แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเธอจะไม่สามารถต่อสู้ได้อีก และที่ตรงกลางระหว่างพวกเธอนั้นมีร่างสีขาวร่างหนึ่งที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ด้วย
リタ！
ดูรันดัลวิ่งไปหารองหัวหน้าของเธอด้วยความตกใจ มองร่างที่นอนอยู่ในอ้อมแขนของเธอพร้อมกับลมหายใจที่โรยริน
ライデン・メイさん、律者の追跡をお願いします。
ええ。
เมย์เข้าใจความรู้สึกของเธอในตอนนี้ดี เธอจึงพยักหน้าและเดินจากไปอย่างเงียบๆ เบื้องหลังของเธอแสงของหอกศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆสว่างขึ้นไปทั่วสนาม ในอุโมงค์สลัวๆที่ทอดยาวออกไป โอ๊บยังคงมุ่งหน้าเดินต่อไปทุกย่างก้าวของเขามีความหนักแน่น มีเสียงเอี๊ยดอ๊าดจากร่างจักรกลของเขา ชิ้นส่วนหลุดกระเด็นออกมา แต่ทว่าสายตาของเขานั้นยังคงเพ่งมองไปที่ปลายทางข้างหน้า เพราะเขารู้ดีว่าขอเพียงก้าวไปถึงที่นั่นได้ทุกอย่างก็จะจบลง
あと少し。
สายตาเริ่มพร่ามัว และแสงที่พลิ้วไปมานั้นค่อยๆหายไป ในความสับสนนั้นเอง แสงนี้ก็ได้กลายเป็นแสงที่ฉายภาพในอดีตให้เห็น
しっかりして、諦めないで。絶対死なないから。
しっかり、しっかりして。
หญิงสาวพูดประโยคนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พลางใช้ร่างกายและกำลังทั้งหมดพยุงเขาขึ้นมา เธอพยายามระมัดระวังไม่ให้เขาเห็นถึงความกังวลของเธอ คำพูดให้กำลังใจต่างๆที่ออกมาจากปากของเธอก็เหมือนเป็นการบอกกับตัวเธอเอง รู้ดีว่าสิ่งที่มาคิเรียคนนี้กำลังทำอยู่เพียงเพื่อต้องการลบความกังวลในใจของตัวเองเท่านั้น
怖いのか？
え？
手が震えてる。
いや、これは。
確かにこの災害は怖い。人間が化け物になって攻撃し合ってるし。
崩壊のせいです。
崩壊？
ええ。でも心配しないで。私は天命のバルキリー。崩壊からあなたを守るのが、まあ、ごめんなさい。普通の人からしたら理解できませんよね。
なるほど。ゾンビゲームみたいなものかと思った。
ゾンビゲーム？
ああ、腐った死体が歩き回る。通常の手段では、奴倒す方法はその脳を破壊するか。それにもっと恐ろしいのは、奴らに噛まれたら姿形が変わり始めることだ。理性を失い、奴らと同じ歩く死体になってしまう。そして、最も恐ろしいのは、
やめて。
ん？
やめてください。
<laughs> อะไรกันเนี่ย
どうしてそんな話を。ゾンビだけで十分気持ち悪いのに。
なんだ、そういうのを怖がるんだな。
違います。怖いなんて言ってません。気持ち悪いだけです。
バルキリーも普通の女の子とそう変わらないのか。俺は陳天武。君は？
アナ、アナ・シャニアテ。
アナ。
อันน่า
ありがとう。
ううん。どういたしまして。
ที่ทางเข้าอุโมงค์เมย์กำลังเดินตรวจสอบร่องรอยของแฮชเชอร์ที่กำลังคิดถึง ภาพของลิต้าและดาบอมตะยังคงติดค้างอยู่ในใจที่พยายามลบอย่างไรก็ลบไม่ได้ มีเสียงบางอย่างดังมาสะดุดความคิดของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นและเห็นว่ามีปีศาจ Honkai กำลังฟักตัวอยู่ในอุโมงค์นี้ เธอมาถูกทางแล้ว เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอุโมงค์นี้แน่ๆ เมย์ชักดาบออกจากฝักและรู้ดีว่าตอนนี้สิ่งที่ทำคือมีเพียงสิ่งเดียว
逃げられないわよ。
มาแล้วครับ ชักดาบออกจากฝักว่ะ
必要な方にあげましょう。
行動開始。
สายฟ้าฟาดดังสนั่นเมย์พร้อมแล้วกับศึกครั้งนี้ เสียงฟ้าร้องดังอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ในใจเธอนั้นช่างเงียบสงบ
絶対にさせない。私が彼女たちを守る。これが私の全てだから。
แสงไฟส่องประกายของอุโมงค์และมุ่งไปยังปลายทาง และสุดท้ายก็มาบรรจบกันเป็นจุดสีขาวที่ชัดเจน
かかってきなさい、氷の律者。
เอาละครับ จบแล้วนะครับ จบก่อนในส่วนแรก เดี๋ยวผมจะมาต่อกันอีกที อีกทีหลัง ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำ นี่บันทึกใน Honkai ในมะนิลานะ อ๋อเหตุการณ์นี้นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวยังไงก็มาดูอีกทีในตอนหน้านะครับก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม เย้